ยินดีด้วยนะครับ ผลเป็นไปตามที่ตรวจครับ
ฉัน ท้องเหรอคะ
ใช่ครับ ยินดีด้วยครับ
แต่หมอเป็นคนบอกฉันเองว่าฉันเป็นวัยทองแล้วฉันท้องได้ไงอะคะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ กรณีคุณรัชนูเนี่ยนะครับ ถือว่าหายากมากๆ คุณรัชนูโชคดีมากเลยนะครับ
เรียนเชิญนายแพทย์วิสุทธิ์ที่ห้องอายุรกรรมชั้นสองด้วยค่ะ เรียนเชิญนายแพทย์วิสุทธิ์ที่ห้องอายุรกรรมชั้นสองด้วยค่ะ
ฉันท้องจริงเหรอเนี่ย
อุ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับคุณไม่เป็นไรนะครับ ทีหลังระวังหน่อยนะลูกนะ ไปกันเถอะแม่
การตั้งครรภ์ของคุณครั้งนี้ น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ รังไข่ของคุณทำงานได้ไม่สมบูรณ์ มีโอกาสแท้งง่ายกว่าปกติครับ
หนูว่าคุณคริสต้องตั้งใจแน่ๆถึงจะพิสูจน์ไม่ได้ก็เหอะ
แต่คุณการเขาเชื่อว่าคุณคริสเขาคงไม่ได้ตั้งใจวางแผนขนาดนั้นหรอก
ฉันว่าคุณการก็เข้าข้างคุณคริสแบบออกนอกหน้าเลย
เพิ่งจะเคยเห็นของค้างสต็อกเยอะมากขนาดนี้นะเนี่ย เมเปิ้ล ติดต่อคุณเปียวได้ยัง อยู่ไหมเนี่ย
นึกว่าใครคุณ 5,000 บาทนี่เอง
ไปช้อปปิ้งมาเหรอ ชีวิตดีจังเลยนะคุณเปรียว
ดีตรงที่ไม่ต้องเจอเธอนั่นแหละ
ใจตรงกันเลย
แล้วมาทำไมเหรอ
อย่าเข้าใจผิดว่าฉันคิดถึงเธอนะ
ฮะเร็ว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 
อะไรอ่ะ
เงียบเงียบก่อน
โทษนะครับ ผมมาจากห้องข้างครับ พอดีมีพัสดุมาส่งครับ คุณ รัชนูใช่ไหมครับ
เขาบอกว่ามีพัสดุมาส่ง
เงียบก่อน
ขอโทษนะครับ ผมไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่โจรนะครับ ผมมานี่ก็เอาของให้คุณเนี่ย คุณรัชนูใช่ไหมครับ
ค่ะ รัชนูค่ะ
มีพัสดุมาส่งครับยามเขามาใส่ตู้ห้องผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฉันได้ยินมาว่า คนในนี้เขาพูดกันว่าฉันเป็นมนุษย์ป้าว้าเหว
ผมอ๋อ ไม่คน
คือฉันดูเหมือนมนุษย์ป้าว้าเหวเหรอคะ
ไม่เลยครับไม่เหมือนเลยสักนิด
งั้น
ครับ
รบกวนช่วยฝากบอกทุกคนด้วยนะคะว่า ผู้หญิงที่อยู่ห้องนี้เนี่ยเขาเป็นสาวสวยโสด แล้วก็แซ่บมากค่ะ